Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ คำเตือนวัยรุ่นและวัยชรา คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุก โปรดใช้ตาและหูในการดูและฟัง มิฉะนั้นจะมองไม่เห็นและได้ยินเสียง
สวัสดี สวัสดีแฟนๆบ้านดูบอลพบกันอีกเช่นเคยกับช่องบ้านดูบอลก่อนอื่นขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปออกมาใหม่ๆให้แฟนๆได้รับชมกันหน่อยนะคะ วันนี้บ้านดูบอลมีอะไรมานำเสนอนั่นก็คือ วิเคราะห์บอลก่อนแข่งคู่ระหว่างทีมลิเวอร์พูลกับทีมเบิร์นลี่ย์ไปดูกันเลยจ้า วิเคราะห์บอลก่อนแข่งในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกสี่ ตามเวลาประเทศไทยก็คือเวลา หกโมงครึ่ง วิเคราะห์บอลก่อนแข่งคู่ระหว่างทีมลิเวอร์พูลกับทีมเบิร์นลี่ย์ซึ่งลิเวอร์พูลเป็นทีมเจ้าบ้านเปิดบ้านต้อนรับทีมมาเยือนอย่างทีมเบิร์นลี่ย์จากเกมที่ผ่านมา ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีของลิเวอร์พูลกันเลยทีเดียวหลังจากที่สัปดาห์ก่อนลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะเนอร์ลี่ซิตี้ด้วยประตูศูนย์ประตูต่อสาม และ สัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเบิร์นลี่ย์ถ้าย้อนกลับไปดูก่อนหน้านั้นทั้งลิเวอร์พูลกับเบิร์นลี่ย์ได้ลงแข่งกันเมื่อสามเดือนก่อนหน้านั้นเบิร์นลี่ย์ได้แพ้ให้กับลิเวอร์พูลไปด้วยศูนย์ประตูต่อสาม แต่อย่างไรก็ตามล่าสุดเกมที่แข่งตอนนั้นล่าสุดเลย แต่เป็นทางฝ่ายเบิร์นลี่ย์เอาชนะลิเวอร์พูลไปด้วยประตูศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ถ้าดูจากทั้งสองฝ่ายแล้วเกมที่จะลงแข่งในศึกพรีเมียร์ลีกในคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกสี่ เวลาตามประเทศไทยคือเวลา หกโมงครึ่ง จากการวิเคราะห์บอลต้องมองว่าทีมลิเวอร์พูลนั้นทีมเจ้าบ้านต้องเหนือกว่าทีมเยือนอย่างแน่นอนทีมเบิร์นลี่ย์อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่เหนือชั้นกว่าหลายคน และการเล่นที่ลงตัวกันอย่างมากของนักเตะลิเวอร์พูลและส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างทีมเบิร์นลี่ย์แพ้มาล่าสุดและทำให้นักเตะเสียขวัญกำลังใจมาหมาดๆแถมนักเตะก็ยังไม่เป็นก็ยังเป็นรองอย่างแน่นอน จากการดูภาพรวมๆแล้วทีมลิเวอร์พูลมาแน่ฟันธงเลย อันนี้ผลวิเคราะห์บอลจาก บ้านดูบอลนะคะ เราก็ต้องรอติดตามชมว่า คู่ไหนจะชนะ ใครชอบทีมไหนก็ร่วมกันเชียร์ได้เป็นพรุ่งนี้นะคะ เวลา หกโมงครึ่งนะคะ ตามเวลาประเทศไทย แข่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกสี่ ชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหน สามารถรอดูรอติดตามได้นะคะ และดูดูจากผลวิเคราะห์แล้วว่า ทีมไหนจะชนะ ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ว่าทีมไหนจะชนะมาร่วมลุ้นกันได้ค่ะ และเรามาดูลิเวอร์พูลจะลงแข่งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกสี่ ซึ่งเป็นเจ้าบ้านจะเปิดบ้านต้อนรับทีมมาเยือนอย่างเบอร์ลี่ ผู้จัดการทีมจะต้องนำพาทีมเอาชนะให้ได้ จาก สามถึงสี่ เกมที่เหลืออยู่นี้ เพราะจะต้องการเอาคะแนนที่ทะลุเป้าอย่างแน่นอน แต่ก่อนหน้านั้นลิเวอร์พูลเอาชนะมาแล้ว สอง เกมรวด และจากเกมที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็มีปัญหาบาดเจ็บของกัปตันทีมอีกด้วย แต่ก็มีนักเตะที่นั่งรอสำรองอยู่แล้ว ถ้าถ้าเกมนี้ยังลงแข่งไม่ได้ แต่เกมนี้คาดว่าจะเอาชนะ ทีมเบอร์ลี่เบอร์ลี่ให้ได้ จากการวางแผนของผู้จัดการทีมมาในแบบ สี่สามสาม และเราก็ต้องร่วมลุ้นกันต่อไปว่าทีมลิเวอร์พูลจะ แข่งชนะหรือไม่ชนะร่วมลุ้นกันได้นะคะ ถ้าชอบลิเวอร์พูล และเรามาดูฝั่งทีมเบอร์ลี่ ทีมเบอร์ลี่จะลงแข่งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกสี่ ซึ่งจะเป็นการไปเยือนทีมเจ้าบ้านอย่างทีมลิเวอร์พูล จากเกมก่อนหน้านั้นเบอร์ลี่บุกไปเอาชนะทีมเวสเวสต์แฮมด้วย หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากเกมที่ผ่านมาทีมเบอร์ลี่ก็มีปัญหานักเตะบาดเจ็บพอสมควร ในกองหลังมีปัญหาบาดเจ็บอยู่ และกองหน้าก็มีปัญหาบาดเจ็บเช่นกัน คาดการณ์ว่าจากการวางแผนของผู้จัดการทีมจะลงแข่งในเกมนี้ของผู้จัดการทีมก็คือ สี่สี่สอง และเราคอยติดตามชม ถ้าใครชอบทีมเบอร์ลี่ ก็รอลุ้นรอเชียร์กันได้นะคะ ในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เวลา หกโมงครึ่งนะคะ รอติดตามชมได้ค่ะ รอลุ้นรอเชียร์ ใครชอบลิเวอร์พูลก็เชียร์ลิเวอร์พูล ใครชอบเบอร์ลินก็เชียร์เบอร์ลี่นะคะ ติดตามกันได้นะคะ แล้วเรามาร่วมลุ้นใต้คอมเมนต์กันได้ว่าทีมไหนจะชนะ คุยกันได้นะคะ ใต้คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมในวิดีโอนี้ขอบคุณค่ะ และก่อนอื่นขอฝากแฟนๆบ้านดูบอลติดตาม หรือว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านดูบอลหน่อยนะคะ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะย้ายสโมสร ไม่ว่าจะเป็นไฮไลท์ฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นวิเคราะห์บอลก่อนเตะ และสามารถรับชมจาก คลิปวิดีโอใหม่ๆได้จากบ้านดูบอลนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะคะ ได้ทำคลิปออกมาใหม่ๆอะค่ะ ขอบคุณค่ะ และทางแอดขอฝากนะคะ ใครที่ชื่นชอบ เล่นฟุตบอลหรือว่าจะเป็นบาคาร่าสล็อตนะคะ และแอดขอฝากเกมนะคะ เว็บยูฟ่าเบ็ดหนึ่งหกแปดนะคะ เว็บยูฟ่าเบ็ดหนึ่งหกแปดใครที่ชื่นชอบกีฬาคาสิโนทุกชนิดไม่ว่าจะเป็น บอล สายบอลนะคะ มีครบจบในเว็บเดียวนะคะ คือสำหรับแฟนๆบอลท่านไหนสนใจ อยากเล่นหรือสมัครสมาชิกบอลบาคาร่าสล็อต และเกมอีกมากมายมีให้เลือกเล่นทางแอดขอแนะนำเว็บยูฟ่าเบ็ดหนึ่งหกแปดศูนย์รวมกีฬาคาสิโนอันดับหนึ่งของประเทศ การเงินมั่นคงและปลอดภัย ฝากถอนระบบออโต้ มีครบจบในเว็บเดียว ฝากถอนภายใน หนึ่งถึงสาม นาที บริการเป็นกันเองอย่างมาก ถ้าชอบเล่นบอลต้องยูฟ่าเบ็ดหนึ่งหกแปด พอดีเว็บเขาจ่ายน้ำราคาดีที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ แทงบอลสเต็ปง่ายๆ สิบ บาทก็แทงได้ เพียงสองคู่ก็เล่นได้ แทงได้สูงสุดถึง สิบสอง คู่ และใครที่ชื่นชอบคาสิโนไม่ว่าจะเป็นบาคาร่าสล็อต มวยแล้วก็หวย มีหมดนะคะ มีครบจบในเว็บเดียวนะคะ ใครที่สนใจนะคะ แอดขอแนะนำเลย ตอนนี้บอลพรีเมียร์ลีกกำลังมาแรงนะคะ เราจะร่วมลุ้นร่วมเชียร์หรือว่าเล่นไปได้ ใครที่สนใจอยากสมัครจริงๆ ให้แอดไปไลน์ แอท เอ็ม ยู เค ดี เอ หนึ่งหกแปด นะคะ หรือไม่งั้นเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ ไลน์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ หรือไม่ก็ถ้าใครที่สนใจอยากสมัครด้วยตัวเอง เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้นะคะ สามารถแอดไปสามารถสมัครคลิกที่ลิงก์และสมัครได้เลยนะคะ รับยุทธภายใน หนึ่งถึงสาม นาทีนะคะ สมัครสมาชิกขั้นต่ำ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นสมาชิกแล้วฝากถอนไม่มีขั้นต่ำค่ะ สมัครง่ายๆด้วยตัวเองก็ได้นะคะ ฝากถอนระบบออโต้นะคะ ถ้าใครที่ชอบฟุตบอลจริงๆ ขอแนะนำเลยนะคะ เว็บ ยูฟ่าเบ็ด หนึ่งหกแปด นี้เป็นเว็บที่ดีที่สุดในตอนนี้ ราคาน้ำบอลดีที่สุดคืนค่าคอมมิชชั่นตอนนั้นเลยนะคะ แทงตอนนั้นคืนตอนนั้นเล่นได้ตอนนั้นโอนเงินกลับได้ตอนนั้นเลยนะคะ ฝากถอนง่ายๆนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและชมคลิปนี้ และ รอติดตามข่าวสารใหม่ๆได้จากช่องบ้านดูบอลนะคะ ว่าเราจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณค่ะ